ดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุน้ำมันเซลล์สาขากระบี่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 นะครับก็ ขออนุญาตนะครับก็เป็นช่วงเย็นนะครับวันนี้แสงอาจจะน้อยไปนิดนึง นะครับก็ต้องรีบรีวิวให้เร็วสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าปกติก็ไม่นานครับประมาณ 10 นาที นะครับใช้เวลาสั้นๆนะครับผมคันนี้นะครับก็มาชมกับรถบรรทุกในรุ่นของ FRR 210 แรงม้านะครับ2คันนี้ แนวไหนแบบไหนนะครับแต่งเบาๆนะฮะเรียบๆคลีนๆนะครับ ก็นะฮะทั้ง2คันน่าจะเป็นแรบสีเขียวหรือว่าแรบออกสีแดง นะครับส่วนคันนี้360 แรงม้า นะครับ360แรง FXZ เดี๋ยวก็จะมีรีวิวด้วยครับแบบรวดเดียว3คันทีเดียวเลย นะครับก็คันนี้เตรียมส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นดัมคันสีเขียวนี้ ส่งไปที่ จังหวัดชุมพร นะครับก็ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนแล้วก็บริการนะครับทำสัญญาส่งรถให้เรียบร้อยนะครับ ก็ดัมรั้ว4เส้นนะครับสีเขียวคันนี้จังหวัดชุมพร นะครับส่วนคันที่2นี้ก็ส่งไปที่จังหวัดพังงานะครับ ก็เป็นดัมเกษตรนะครับรั้วสูงนะฮะ ก็รั้ว6เส้นนะครับแต่2คันนี้จะมีข้อแตกต่างกัน นะครับคือดัมทั้งคู่แต่ว่าออปชั่น เรื่องของการใช้งาน ก็แตกต่างกันอยู่นะครับนิดนึง นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเริ่มแต่คันแรก นะครับคันนี้คันแรกนะครับรุ่นของ FRR 210 นะครับ Max Torque นะครับ ลักษณะการใช้งานของลูกค้านะครับคันนี้ก็ไปวิ่งหินนะครับรับเหมาถมที่นะครับก็จะต้องใช้ รถที่มีกำลังแรงม้าที่เหมาะสม นะครับก็210แรงม้าครับเช่นเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฟืองท้าย นะครับคันนี้เป็นเฟืองท้ายแบบเขาเรียกว่า Max Torque นะครับซึ่งอัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 6.143 นะครับ แล้วก็เหมาะสมในการใช้งานสำหรับวิ่งหินดินทรายเป็นหลักนะครับคันนี้แต่งก็คือจะมีแลบหมวกนะครับเป็นแบบสีเขียวนะครับมีติดคิ้วกันศาสตร์ติดฟิล์มเรียบร้อยตัวสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับตอนนี้สีขาวทั้งคันนะครับก็ ในเรื่องของชุดแต่งโครเมียมนะครับลูกค้าไม่ ต้องการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าแบบชอบก็จะเป็นแบบออกมาประมาณนี้ นะครับ210แรงม้าครับ นะไฟหน้าเดิมนะครับกระจังหน้าเดิมสีเทา matte silver นะครับแล้วก็ กันชนด้านหน้าก็จะมีไฟตัดหมอกแบบโปรเจคเตอร์ นะครับสปอยเลอร์ด้านล่างแบบลอดใต้นะครับ ยางครับเดิมๆ standard ก็ 8.25 ครับขนาดยางโรงงานแล้วก็ ตัวนี้เบรกนะครับระบบเบรกก็จะเป็นเบรกแบบจิฟฟี่นะครับ กระบะดำนะครับตัวนี้ก็จะยาวอยู่ที่4เมตร นะครับอยู่ที่4เมตรนะครับสังเกตดีๆนะครับ4เมตรนะครับรั้ว4เส้น แลบสีเขียว <coughs> นะครับ แลบสีเขียวแล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบ2ตอนนะครับคือรั้วเจ้า4เส้นข้างบนเนี่ย สามารถถอดได้แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็สามารถเปิด ออกได้ฝาข้างก็เปิดได้ครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับอู่เป็นของ SKT นะครับซุ้มล้อนี่ก็ทั้ง2คันเหมือนกันนะครับ ดูดีๆนะครับ นะครับมาถึงคันสีแดงบ้าง นะครับคันสีแดงนะครับคันนี้แน่นอนครับรั้ว6เส้น ความสูงก็จะห่างกันอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก40เซน นะครับแต่คันนี้เนี่ยยาวกว่า คันสีเขียว นะครับยาวกว่าคันสีเขียวคือตัวดัมเนี่ยของเขาจะเป็นดัมยาวแบบ4เมตร3นะครับ เมื่อกี้คันสีเขียวนั้นวิ่งดินคันนี้วิ่งปาล์ม วิ่งปาล์มก็ใช้รั้วสูงเลยครับ นะครับพอเป็นรั้วสูงก็จะเป็นรั้วแบบ6เส้น นะครับรั้วสูง6เส้นก็จะมี แลบสีแดงนะครับ ฝาข้างเชื่อมตายนะครับไม่สามารถเปิดได้ มีตะแกรงลงสีด้านใน แต่ฝาท้ายนี่สิครับ อันนี้ 2 in 1 เลยครับ ฝาท้ายก็จะเป็นบาร์สวิงคือสามารถเปิดจากขวา ออกมาที่ด้านซ้ายได้ก็จะมีตัวโซ่ไว้ล็อก นะครับ ก็มีโซ่ไว้ล็อกติดมาข้างตัวถังอยู่นิดนึง นะครับเผื่อว่าเวลานอกจากวิ่งตามแล้วเผื่อเขาจะซื้อไม้ยางก็ เอาไปใช้งานได้ นะครับวิธีปลดล็อกก็จะง่ายๆครับ คลายน็อตก่อนนะฮะตัวนี้2จุด นะครับคลายน็อตก่อน2จุดนะครับ ตัวที่คลายน็อตเนี่ยก็สามารถเปิดฝาท้ายเป็นแบบปกติเหมือนรถวิ่งดัมปกติก็คือจากล่างขึ้นบน นะครับต้องคลายน็อตก่อนนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือถ้าเปิด ต้องการเปิดจากขวาไปซ้ายก็ต้องปลดน็อตก่อนเหมือนกัน ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน นะครับแล้วก็โยกคันนี้โยกคันโยกอันเดียวเลยจบ แล้วก็เปิดจากขวาไปซ้ายได้ นะครับก็ทั้งสองคันมีข้อแตกต่างกันนะครับคันนี้วิ่งน้ำดินรั้ว4เส้น คันนี้วิ่งปาล์มไม้ยางนะครับแต่ก็เป็น ช่วงล่างพื้นฐานก็เหมือนกันนะครับยาง 8.25 การถังน้ำมันเหมือนกันครับซ้ายขวา ถังน้ำมันก็100 ลิตรครับตัวนี้ก็ระบบเบรกก็จิฟฟี่เหมือนกันครับ ไฟข้างตัวถังดำนะครับแล้วก็เป็น210เหมือนกัน นะครับถ้าคันนี้พูดถึงในตัวของ แชสซีรถนะครับทั้งสองคันใช้แชสซีรุ่นเดียวกันคือ ตัว FR 210 เป็นแบบ Max Torque นะครับก็รูปลักษณ์ภายนอกภายในทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ต่างกันตัวถังที่เป็นตัวดัมกับการใช้งานของลูกค้า นะครับตัวดัมนะครับถ้าด้านสีแดงเนี่ยก็จะเป็นรั้ว6เส้นนะครับลูกค้าใช้บรรทุกปาล์ม ถึงด้านซ้ายก็รั้วสีเขียวนะครับหรือว่าตัดแถบสีเขียวตัวนี้ก็วิ่งหินดินทราย นะครับก็2บุคลิกในคันเดียวกัน นะครับก็จะเหมือนกัน นะครับมาดูเจ้าตัวนี้บ้าง FXZ 360 แรงม้านะครับตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับก็คือกระจก นะครับ ชุดค่อนข้างนี้จะชุดใหญ่เหมือนกันนะฮะอัดซะแน่นเลย ด้านซ้ายด้านขวาครับเป็นกระจก นะครับแก้มเลสซ้ายขวามีการเปลี่ยนกันชนหน้า standard นะครับกันชนหน้าแบบเดิมๆนะครับแต่มีเปลี่ยนแก้มเลสนะครับซ้ายขวา กันชนเปลี่ยนใหม่ครับปกติกันชนเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแต่คันนี้ กันชนเป็นแบบจุ๊บ นะครับ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับ มีติดตั้งกล่องบันได นะครับ กาบประตู นะครับ <laughs> กาบประตู นะครับ แล้วก็มีครอบล้อนะครับพอดีรถจะออก รถมาเขาออกมาได้นะจอดทีเดียว3คันเลย นะครับ แต่คันนี้สเปคจะต่างกับ306ปกตินิดนึงเราจะเห็นว่า เขาก็คือรั้วสีนั่นแหละ แต่ เหมือนกับคล้ายคร่าวๆว่าคันนี้จะสั่งเป็นกระบอกอาจจะพิเศษนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝาข้างนี้สามารถเปิดได้แล้วก็พื้นค่อนข้างที่จะหนา บางจุดมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ แตกต่างกันออกไป ตัวแม่นะครับ ปกติครับ 6 เมตรครับ ตัวดัมตัวลูกก็จะอยู่ที่ 6.5 เมตร นะครับ ก็เป็นดัมของทางสามมิตร ใครที่อยากจะได้ของอู่สามมิตรนะครับ ก็สามารถสอบถามกันมาได้ นะครับกับหน่วยรถใหญ่นะครับ ฝ่ายขายและบรรทุกอีซูซุกันมันกันอันดามันกระบี่ นะครับ กับเบอร์โทร 0629782873 นะครับวันนี้ก็รีวิวแบบรวดเร็ว นะครับ รวดเร็วแสงน้อยนิดนึง นะครับ เอาติดติ๊กเกอร์ได้เลย คนขายก่อน นะครับ กับอู๊ดรถใหญ่นะครับ
แจกได้นะครับ
แจกได้ถามกันมาได้นะฮะ
หากันมาได้
แต่โทรหาผมก่อนก็ได้นะ
แจกได้
แจกได้นะครับ ก็ติดนะฮะ เราเซลล์แต่ละคนก็จะมีสติกเกอร์ติดหน้ารถกัน นะครับ ก็ บางทีเราเห็นรถเราผ่านเราก็จะดูอ๋อ เราขายคันนี้นะ ก็เป็นความภูมิใจของชาวเซลล์ของเรานั่นเอง นะครับ เรียบร้อยของผมก็มี
ขออนุญาตนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับ เส้นทางการวิ่งนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะสติกเกอร์นะครับ นะฮะก็มีสติกเกอร์กันทุกคนนะครับ ท่านใดสนใจก็ สอบถามกันได้นะครับ ที่หน่วยรถใหญ่นะครับ เอียวสวนน้ำมันเซลกระบี่นะครับ 0629782873 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ